ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 10 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอดอร์ทมุนด์ส่องสถานการณ์ซานโชกับทางแมนยูในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะกำลังจับตามองสถานการณ์ของเจดอนซานโชกับแมนเชสเตอร์อย่างใกล้ชิด โดยการที่ทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวนะว่าซานโชนั้นกำลังถูกจับตามองจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรเก่าที่วางแผนดึงปีกชาวอังกฤษกลับมาจากทางแมนยูหลังจากที่สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างนักเตะกับผู้จัดการทีมเอริกเชนฮากในช่วงเวลานี้ ซานโชมีปัญหาคาใจกับทางเชนฮากหลังจากที่โค้ชชาวดัตช์ชี้แจงเหตุผลที่นักเตะนั้นหลุดออกจากทางทีมในเกมที่แพ้อาร์เซนอล 1-3 ว่าเป็นผลมาจากการที่ซ้อมที่ต่ำกว่ามาตรฐาน จากนั้นอดีตปีกดอร์ทมุนด์ก็ตอบโต้ความเห็นของเฮดโค้ชและอ้างว่าตนเองนั้นกลายเป็นแพะรับบาปมานานแล้ว โดยการรายงานข่าวระบุด้วยนะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของซานโชและก็อาจจะยื่นข้อเสนอในการดึงตัวกลับเข้ารังในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ เพียงแต่ว่าน่าจะเป็นข้อเสนอในการยืมตัวช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2023 อย่างไรก็ตามหากแมนยูตัดสินใจแล้วว่าซานโชหมดอนาคตกับทางสโมสรไปแล้วข้อเสนอในการยืมตัวเดือนมกราคมนั้นอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับทางผีแดง ขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่าจะจ่ายค่าจ้างระดับเฉียด 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของปีกวัย3 ปีรายนี้ไหวอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เริ่มใกล้ถึงทางออกของปัญหาแล้วนะฮะ เรามาดูข่าวจอมานกันอีกครับ ปืนมุ่งมั่นต่อสัญญาณยาวโอเดการ์ดรายต่อไป ถ้าต่อไม่ได้ผีขอเสียบนะ โดยอาร์เซนอลยังคงเดินหน้าพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับมาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางกัปตันทีมคนปัจจุบัน ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานข่าวนะว่าอาร์เซนอลนั้นกำลังวางแผนที่จะเจรจากับโอเดการ์ดและก็ตัวแทนของกองกลางทีมชาตินอร์เวย์เรื่องข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งเป็นสัญญาระยะยาว โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าการสนทนาระหว่างทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินการอยู่นะฮะและจะดำเนินการต่อไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หรือไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ โดยเดอะกันเนอร์หวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกับทางโอเดการ์ดให้ได้โดยเร็วที่สุดนะ โดยสัญญาปัจจุบันของโอเดการ์ดนั้นมีอายุสัญญาจนถึงปี 2025 และเงื่อนไขขยายระยะเวลาอีก1ปี ไปสิ้นสุดในช่วงปี 2026 เป็นสัญญาฉบับแรกและก็ฉบับเดียวที่กองกลางไว้10 ปีนี้เซ็นเอาไว้เมื่อครั้งย้ายจากทางเรอัลมาดริดเบื้องต้นเป็นสัญญายืมตัวก่อนจะซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านยูโร ที่อาจจะเพิ่มเป็น 40 ล้านยูโร โดยอาร์เซนอลหวังให้โอเดการ์ดเป็นนักเตะชั้นนำของสโมสรที่จะต่อสัญญาเป็นรายต่อไป ถัดจากทางวิลเลียมชาริบา กราเบียล มากันเยส บูกาโยซากา อารอนเรนเดล กราเบียล มาชิโนรี และก็บริชเนลสันนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันจะต่อสัญญาลุล่วงได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้นะครับแมนยูเตรียมถอย เงินหลายบาทเนี่ยมาสอยได้เลยผมบอกได้เลยงานนี้ เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ เอาได้ยังไงงานนี้ปูดเลยนะอันติฮัสนะฮะทาบคว้าริชาร์ลิซอนในช่วงนาทีสุดท้ายโดยเทเลกราฟสื่ออังกฤษได้เผยนะว่าอันติอัสสโมสรจากซาอุดิอาระเบียเดินเกมทาบทามริชาร์ลิซอนกองหน้าทีมสเปอร์ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนเส้นตายจะปิดตลาดหลังพลาดคว้าตัวโมเมดซาลาห์ศูนย์หน้าทีมลิเวอร์พูลไปร่วมชายคา โดยทางอันติอัสแดงออกอย่างชัดเจนนะว่าต้องการจะซื้อซาลาห์ไปเสริมทีมก่อนจะปิดตลาดโดยพวกเขาเสนอเงินจำนวนกว่า150ล้านปอนด์เหลือราวประมาณ 6,750 ล้านบาทให้กับทางเรดแมชชีนแต่ดันถูกปฏิเสธโดยทีมดังของพรีเมียร์ลีกและไม่สนเงินก้อนโตที่เป็นสถิติโลกขณะที่หัวหอกทีมชาติอียิปต์ก็ไม่คิดจะย้ายออกจากทางสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ในครั้งนี้ ซึ่งต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากโปรลีกซึ่งเดินทางมาปักหลักเจรจากับลิเวอร์พูลในลอนดอนตัดสินใจมองหาตัวเลือกอื่นและก็เล็งไปที่ริชาร์ลิซอนกองหน้าทีมชาติบราซิลของทีมสเปอร์แม้เขาจะมีผลงานที่ไม่ค่อยสู้ดีกับทางต้นสังกัดก็ตามทีแต่ได้ก็ตามสุดท้ายแล้วอันติอัชนั้นก็มีอันต้องคว้าน้ำเหลวชวดได้อดีตพ่อค้าแข้งของทีมเอเวอร์ตันในวันสุดท้ายก่อนจะปิดตลาดโปรลีกเช่นเดียวกันเนื่องจากพวกเขาเหลือเวลาเพียงแค่น้อยนิดหลังจากที่บังโมบอกปัดการทาบทามและไม่สามารถเจรจากับดาวยิงแซมบ้านได้นานพอสมควรในขณะนี้นั่นเองนะ ผมเป็นว่างานที่ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เบื้องหลังรอยร้าวซานโชกับแมนยูที่อาจจะทำให้ทั้งคู่เดินทางมาถึงทางแยกในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยงานนี้นะผมทางผมจะต่อสู้เพื่อตราสัญลักษณ์ของสโมสรนี้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นก็ตามเจดอนซานโชปีกชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวในบรรทัดสุดท้ายของการแถลงการผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามความเป็นจริงในเวลานี้ก็คืออดีตตัวรุกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุนเดสลีกาเยอรมันกำลังต่อสู้เพื่อรักษาเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของตนเองกับทางแมนยูหลังมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์กับเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงมาแบบสดร้อนในครั้งนี้ โดยหลังจากที่ทางเทนฮากนะฮะให้สัมภาษณ์หลังเกมที่บุกไปพ่ายอาร์เซนอล 3-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดบอกว่าซานโชนั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เอมิเรตส์สเตเดียมเนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ในการฝึกซ้อมดาวเตะวัย18รายนี้ก็ได้ออกมาตอบโต้กลับอย่างดุเดือดทันทีซานโชระบุผ่านทางโซเชียลมีเดียหลังเทนฮากให้สัมภาษณ์เพียงแค่1ชั่วโมงนะว่าโปรดอย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณอ่านผมจะไม่ยอมให้ใครพูดถึงสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเลยผมได้ฝึกซ้อมเป็นอย่างดีในช่วงสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่ามีเหตุผลอื่นสำหรับเรื่องนี้ผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องผมเป็นแพะรับบาปมานานแล้วซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ค่อยยุติธรรมเลยนะ ข้อความของซานโชที่เผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์มียอดคนดูเกือบ 60 ล้านครั้ง โดยการรายงานอ้างว่าเชนฮากได้รับรู้ถึงความไม่พอใจของอดีตแข้งดอร์ทมุนด์ระหว่างเดินทางกลับจากลอนดอนไปยังแมนเชสเตอร์และยังคงยืนยันในคำสัมภาษณ์ของตนเองโดยตั้งแต่อำลาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาคุมแมนยูเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้วเชนฮากก็แสดงให้เห็นว่ามีความเข้มงวดกับเรื่องระเบียบวินัยเป็นอย่างมากและมีการคาดหมายกันว่าเขาจะมีมาตรการลงโทษอย่างหนักกับการกระทำของซานโชโดยโค้ชชาวดัตช์เคยตำหนิอาริอันโดกานาโชหลังจากที่มารายงานตัวสายเมื่อช่วงปริสั้นฤดูกาลก่อนขณะที่มาคาแรชฟอร์ดก็เคยถูก drop เป็นตัวสำรองในเกมกับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เมื่อปลายปีที่แล้วส่วนคริสเตียโน โรนัลโดเคยโดนตัดออกจากทีมเพราะไม่ยอมลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนั้นโดยการรายงานอ้างอีกว่าเชนฮากและก็ทีมงานสตาฟโค้ชรู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมของซานโชเป็นอย่างมากโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วหลายคนมีส่วนเกี่ยวข้องที่พยายามจะช่วยให้ปีกชาวอังกฤษกลับคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งด้วยการแยกให้ไปพักผ่อนและฝึกซ้อมเดี่ยวจนพร้อมก่อนจะกลับมาสู่ทีมซานโชก็ย้ายจากทางดอร์ทมุนด์มาเล่นกับทางแมนยูเมื่อปี 2021 โดยค่าตัวที่สูงถึง 73 ล้านปอนด์พร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งนักเตะดาวรุ่งดีที่สุดในอังกฤษแต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของสิงโตคำรามนานเกือบ 2 ปีแล้วนะ โดยในช่วงทัวร์ปรีซันล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาเทนฮากเคยกล่าวนะว่าซานโชมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วและก็พร้อมแล้วสำหรับการจะเป็นตัวเลือกนะฮะของทีมแต่ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นและก็ระดับการฝึกซ้อมของดาวเตะวัย 18 รายนี้นั้นยังไม่สม่ำเสมอมากมายนักขณะเดียวกันแล้วแหล่งข่าวแมนยูระบุเลยนะว่าซานโชเป็นคนที่มีพฤติกรรมนอกสนามค่อนข้างจะซับซ้อนและชอบเก็บตัวแต่หลายคนมองว่าเขาเป็นคนขี้อายที่ไม่ชอบพูดคุยกับใครมากมายนักซึ่งอาจจะทำให้ดูเป็นคนที่จะเข้าถึงยากสมัยที่อยู่ในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการรายงานอ้างอิงนะว่าในช่วงเก็บตัวช่วงปริสั้นปี 2017 เป๊ป กาเดียรากุนซือชาวสเปนจะพาซานโชวัย 17 ปีรายนี้ไปพร้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยแต่ก็ต้องตัดชื่อออกไปเนื่องจากไม่สามารถติดต่อได้ว่าเจ้าตัวนั้นอยู่ที่ไหนและต้องให้ซ้อมอยู่ในแคเดมี่ต่อไปกราดิโอไม่พอใจมากที่ซานโชหายตัวไปและหลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็ไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้วซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ซานโชโดนขายให้กับทางดอร์ทมุนด์โดยกราดิโอล่าเนี่ยให้เหตุผลภายหลังนะว่าซานโชนั้นไม่พร้อมกับการทำหรือว่าท้าทายตำแหน่งตัวจริงปัจจุบันซานโชนั้นรับค่าเหนื่อยจากทางแมนยูมากถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และยังเหลือสัญญาอีกถึง 3 ปีแต่มีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าเจ้าตัวนั้นเริ่มยอมรับชะตากรรมของเจ้าเองแล้วว่าอาจจะต้องเก็บข้าวของออกจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดในอนาคตในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ